พุทธคุณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพระคุณที่จะเข้าใจได้เนี่ยก็เริ่มจากการที่เรามาปฏิบัติทำทานรักษาศีลภาวนานี่แหละก็หมายถึงว่าขบวนการที่เราปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนว่าแล้วเราก็ปฏิบัติตามด้วยการที่เราเนี่ยมีความเคารพในพระพุทธเจ้า เวลาเราทำอะไรไปเนี่ยเราน้อมบูชาพระพุทธเจ้าทำอะไรไปเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยทำตามคำสั่งสอนไม่ใช่ทำตามใจเรานะเป็นทำตามธรรมไม่ใช่ทำตามใจเรานะไม่ใช่ว่าเราทำเพราะเราชอบทำไม่ใช่เราทำทานเพราะอ๋อมันเป็นเรื่องที่ดีเฉยๆหรือเรามีความสุขกับการทำแต่มันเป็นการทำเพราะเราเนี่ยรู้เหตุรู้ผลที่พระพุทธองค์ทรงให้เหตุให้ผลแง่มุมต่างๆในการทำการทำมันมีผลไพศาลมีอานิสงส์ยังไงทำอย่างไรอะไรต่างๆเนี่ยพอเราเริ่มมีข้อมูลแล้วเราก็ มีความรู้สึกว่าโอ้พระธรรมคำสั่งสอนนี่มีเหตุมีผลนะมีข้อดีข้อด้อยอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นบาปเนี่ยเราก็แยกแยะได้ว่าสิ่งที่เป็นกุศลทำไงสิ่งที่เป็นบาปไม่ควรทำเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าถึงทีละนิดทีละหน่อยในชีวิตประจำวันมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออพระธรรมมันน่าจะลงไปลึกกว่านี้มันน่าจะมีอะไรที่ลึกกว่านี้มันน่าจะมี คำแนะนำอะไรเนี่ยในเรื่องต่างๆที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยมากกว่านี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลในทิศทั้งหกหลักการในการดำเนินชีวิตของฆราวาสก็มีนะแต่หลักที่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือหลักในการที่เราเนี่ยจะสามารถออกจากทุกข์ได้นะเป็นหลักสำคัญเลย